สวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมกสิมานะครับติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไฮเออร์นะครับผม ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับมีหัวหน้ามีหัวหน้ามานำนะครับวันนี้มาติดตั้งข้างในนะครับผม นะครับผมเตรียมพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอ แกะออกก่อนนะครับแกะออก mark นะครับ mark รูก่อนนะครับผม ทำการ mark รูนะครับผมจะมีสี่รูนะครับผมเนาะ ทำการ mark รูนะครับผม หัวหน้าครับแป๊บนึงครับ นี่นะครับผมจะมาติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เอาประมาณนี้นะครับผม อ่า โอ้มาเบิ่งส่วนหน้าสั่งหัวใส่แล้วโอ้ โอ้ตอนนี้ช่างกำลัง เดินสายไฟนะครับหลังจากที่ เจาะ พุกยึดตัว เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ อ่าตอนนี้ช่างก็กำลังเข้าสายนะครับเข้าสายเสร็จก็จะร้อยนะครับร้อยร้อยผ่านท่อนะครับจะมีตัวแคมยึดนะครับมันนี่ นี่นี่นี่ ก็มีท่อนะครับท่อที่เราจะร้อยสายนะครับตัวนี้อ่ะไปตามลำดับขั้นตอนนะครับเราก็จะมีเบเกอร์มีสายดินมีสายดอนนะครับ ก็ให้เรียบร้อยนะครับก็ค่อยมาว่ากันนะครับอีกทีนึงนะครับช่างก็กำลังตั้งใจนะครับผมอ่ะ เอาละครับบัตตานีนะครับสั่ง สั่งใหญ่เพิ่นกำลังสีทำการนะครับเจาะพุกนะครับเจาะพุกเพื่อสียึด ตัวเบเกอร์นะครับใส่ละเบเกอร์เขา นะครับตัวเบเกอร์นะครับนี่นี่นี่ มันจะมีฐานเบเกอร์นะครับยึดเบเกอร์นะครับ ยึดฐานเบเกอร์นะครับ ฐานเบเกอร์เข้าไปนะครับ ก็ยึดฐานเบเกอร์เข้าไปนะครับเพื่อจะยึดเบเกอร์นะครับผม เออ ก็จะมีเดี๋ยวแป๊บนึง ครับผม สั่งเพื่อกำลังทำการนะครับ หันเข้าไปเลยครับ ไปเลยครับนั่นแหละครับผม อ่าเห็นบ่ล่ะ เป็นตาเขาก็มีเด้อ เป็นตาเขาก็มี ต่อเบเกอร์นะครับผมตอนนี้ช่างกำลังปิดกล่องเรียบร้อยนะครับ ปิดกล่องเข้าไปนะครับก็เตรียมพร้อมที่จะใช้งานนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาลองให้ดูนะครับผม โอเคโอเคครับผม มาลองใช้กันเลยครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดนะครับเบเกอร์ขึ้นนะครับสังเกตนะครับเปิดเบเกอร์ขึ้นนะครับ ปึ๊บนะครับ มีไฟไหมครับ นะไฟวิ่งนะครับผมเนี่ย ไฟวิ่งนะครับแต่ว่าฮีเตอร์ยังไม่ทำงานนะครับ ไฟฮีเตอร์ไม่ติดนะครับเราต้องเปิดน้ำก่อนนะครับผม แต่น้ำไม่แรงนะครับ น้ำไม่แรงฮีเตอร์ไม่ทำงานนะครับนี่ น้ำไม่แรงนะครับไฟฮีเตอร์ไม่ทำงานนะครับไม่ร้อน ต้องทำให้น้ำแรงก่อนนะครับนี่ตอนนี้ใช้งานได้แล้วนะครับ ก็รอแค่น้ำน้ำมานะครับ เอาเป็นว่าไฟติดนะครับผมโอเคขอปิดก่อน เดินระบบเรียบร้อยนะครับ ขอเก็บของก่อนนะครับบัดนี้นะครับเดินตามท่อมานะครับสายดินนะครับมีสายดินนะครับผม สายดินออกด้านหลังนะครับนี่เบเกอร์นะครับปิด นี่นะครับผม เนาะโอเค ครับลกนิดหน่อยนะครับผมก็สีเก็บของนะครับเตรียมนะครับ กลับบ้านนะครับผม ก็เข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ